สวัสดีครับทุกคนวันนี้งานพบกับเกมเซียนฟึบฟับอีกเช่นเคยนะครับกับตัวละครสหายใหม่จันทรานั่นเองโอ้น่ารักเลยทุกคนมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคาดว่ากิจกรรมน่าจะมาวันอาทิตย์นี้มาแทนลียานะครับเพราะลียาจบไปแล้วสองรอบนะเอออย่างนี้เป็น damage เวทแน่นอนครับผม ดู skill หนึ่งกันจันทราสาดแสงนะครับ cooldown เก้าจุดแปด วิรวบรวมพลังจันทร์ปล่อยแสงสว่างส่องใส่ศัตรูทั้งหมด สร้าง damage หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์จันทราสอดอ่าจันทราสาดแสง part สองนะ เสริมแรง damage อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็เสริมแรงปล่อยสองครั้ง damage ครั้งละ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ จันทราสะอาดบริสุทธิ์จันทราเพิ่มพลังโจมตีถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และจันทราสาดแสง จะเผาเวทนานสามวิแต่ละครั้ง damage สองพันเปอร์เซ็นต์ เผาเวททุกหนึ่งวิศัตรูจะได้รับ damage เวทสองครั้งสถานะเผาเวทไม่สามารถต่อทับได้ ก็คือโดนเผา หนึ่งวิจะโดน damage สองครั้ง เท่ากับว่าเอ่อสามวิจะโดนหกครั้ง เท่ากับว่าหกคูณสองพัน เท่ากับหมื่นสอง ได้เป็นขั้นสองก็ จันทราเพิ่มปุ๊บร้อยไปจากร้อยเป็นร้อยห้าสิบ ไม่รู้เพิ่มเพิ่มจากหนึ่งร้อยเป็นร้อยห้าสิบหรือว่าเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบรวมกันเลือดสูงสุดบวกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เผานานสี่วิแต่ละครั้งสามพันเปอร์เซ็นต์ ครั้งละสองใช่ไหมสี่สี่สองแปด แปดเดี๋ยวเดี๋ยวละครั้งนะโอเคแปดคูณสามพัน เที่ยวเองนะคิดคิดให้ แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นสามพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดสูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ และเผาเวทนานห้าวิแต่ละครั้ง damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ก็เท่ากับสิบเพราะหนึ่งวิมันเท่ากับสองครั้งอันนี้มันห้าวิก็เท่ากับสิบ สิบคูณสี่พันเท่ากับ สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสามเงากระจกจันทราจันทรารวบรวมพลังจันทราลึกลับทุกสามวิจะล้างสถานะ ลบของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนและฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด จันทรารวบรวมพลังจันทราลึกลับทุกสามวิ นี่มันมันเป็นตัวฮิลซับเหรอทำไมมันมีลบล้างสถานะด้วย ล้างสถานะลบของเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนและฟื้นฟู เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุดอู้ฟื้นฟู เอช พี สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างสถานะลดความเร็วโจมตีลดความแม่นยำลดเกราะและลดต้านทานเวทด้วยนะ เออ ถึงว่ามันล้างพวกนี้นะก็ลดความเร็วโจมตีลดแม่นยำลดเกราะและลดต้านทานถ้าเพื่อนเราโดนพวกนี้อยู่ก็จะล้างออกหมดเลย แล้วก็ขั้นสองทุกสามวิล้างสถานะลบหนึ่งคนฟื้น เอช พี เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เออสามวิจากห้าสิบนะเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้นสามเนี่ยทุกสามวิล้างสถานะลบสองคนและ มอบโล่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงสุด ทุกสามวิล้างสถานะลบสองคนจากหนึ่งคนนะเป็นสองคนและมอบโล่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถ้ากับว่าตัวเนี้ย มันจะล้างสถานะสองคนแล้วก็ฮิวเลือดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ เพิ่มโล่อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คล้ายๆหมูนะหมูก็เพิ่มเลือดพอเพิ่มเลือดเต็มแล้วเพิ่มโล่ต่ออันนี้คือพูดง่ายๆว่าฮิวเลือดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเกราะ เพิ่มโล่ให้สองคน Ulti รัศมีจันทราดังใช้จันทราสาดแสง จันทราจะสร้างเงาจันทราในกองศัตรูสร้าง damage แปดพันเปอร์เซ็นต์และมอบ buff วงแหวนจันทราแก่เพื่อนร่วมทีมลด damage สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเมื่อกี้เพิ่มเลือดเพิ่มโล่ อันนี้ buff อีก buff ก็คือมีโล่และลด damage ลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มโจมตีให้เพื่อนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์รัศมีจันทราเสริมแรง damage อีก หนึ่งหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์และลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มโจมตีอีกเป็นสามสิบห้าแล้วก็ขั้น สาม เสริมแรง damage สองหมื่นเปอร์เซ็นต์และลด damage ที่ได้รับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มโจมตี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือทั้งทีมนะ อืมแต่เพื่อนร่วมทีมโอเคลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพิ่มเลือดเต็มฮิวเลือดเต็ม แล้วก็ทุกๆสามวิเลือดเต็ม ทุกๆสามวิเลือดเต็ม เป็น sup หรือเปล่าเนี่ยทำไมสัญลักษณ์มันไม่ใช่ sup แล้วเพิ่ม buff โจมตีอีกดูดิ แต่แล้วมันไม่ใช่ buff นะ มันไม่ใช่ไอฮิวนะเนี่ย มันเป็นอันนี้ ก็เป็นเซียนสายเวทแห่งแผ่นดินเฉียนหยวนโจมตีรุนแรงไล่ไกล แต่ป้องกันต่ำเลือดบาง หากไร้การป้องกันอาจถูกจัดการได้ง่าย แต่โหแน่นๆเลยทุกคน ดูอุปกรณ์สิ นี่อาวุธ ขั้นหนึ่งพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช พี เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อืม เอช พี หนึ่งร้อยพลังโจมตี หนึ่งร้อย ขั้นสองจันทราสาดแสง cooldown ลบสองวิดวงชีพสามจันทราสร้าง damage พิเศษบวก สี่หมื่นเปอร์เซ็นต์ต่อ unit ที่ไม่ใช่สหายเซียน ก็คือพวกบอส พวกมอน พวกอะไรเงี้ยดวงชีพสี่เงากระจกจันทราพันธมิตรที่ได้รับผลจะได้พลังโจมตีเพิ่มบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดวงชีพห้าจันทราสะอาดศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้จะไม่สามารถได้รับโล่ได้ดวงชีพหกรัศมีจันทรา stun ศัตรูสองวิและลดต้านทานเวทลงอีก ยี่สิบ วินะทุกคนอืมตัวนี้อาจจะไม่ใช่โจมตีหวือหวา แต่ว่ามันฮิวเลือดโหดมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคิดดู ทุกๆสามวิ ถ้าเกิดว่าลิงคุณอย่างเงี้ยหมูคุณไม่ตายภายในสามวิเลือดมันจะเด้งเต็มบูบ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 แถมเพิ่มเกราะแถม buff เอ่อ buff ลด damage buff เพิ่ม damage อีกแต่ว่ามันเป็นตัว sup ดีๆนี่เองนะทุกคน อืมโหดอยู่นะ ทุกสามวิอ่ะเพิ่มเลือดจากห้าสิบเต็ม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 ถือว่าโหดเลยนะใช้ได้ใช้ได้ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าใครจะศึกษาเพิ่มก็ลองมาอ่านในเกมดูหรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ
ก่อนอื่นเลย ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ย้ำนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปโหลดข้างนอกอาจจะใส่โค้ดบางตัวไม่ได้นะครับ เอแล้วก็เกมจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคลิกลิงก์แล้วก็ตามเครื่องนะครับ ใครใช้ iPhone iOS ก็ไปดาวน์โหลดที่ App Store นะครับ ถ้าใครใช้ Android อยู่ก็ไปโหลด Play Store ได้เลยนะครับ คลิกลิงก์ไปมันจะพาเด้งไปเลยนะครับ แล้วเราจะมาที่หัวข้อรูปโปรไฟล์ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไป ไปที่ตั้งค่าครับโค้ดแรกครับ พิมพ์ไปใส่เข้าไปเลยครับ J A B เก้า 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 นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันรับไปเลยนะครับ เหรียญปลาสิบเหรียญนะครับ เอาไปสุ่มตัวกันได้เลยนะครับ